ในสองปีข้างหน้า คุณอยากเห็นการพัฒนาด้านไหนบ้างในชีวิต คุณมองเห็นไหมสองปีข้างหน้าคุณเคยคิดไหมคะว่าเราจะพัฒนาในชีวิตด้านไหนบ้าง ในสองปีข้างหน้าของครูนับตังค์นะคะ การพัฒนาในชีวิตของคุณพัฒนาด้านไหนบ้างหนึ่งเลยค่ะ พัฒนาเรื่องสุขภาพของจากคนที่ สุขภาพดีอยู่แล้วครูจะสุขภาพดีมากขึ้น และครูจะหุ่นสวยมากขึ้นนะคะครูจะหน้าเด็กลงในเรื่องของสุขภาพของครูนะคะ ในเรื่องของการงานของครู การงานของครู ไม่ว่าครูจะทำธุรกิจไหนนะคะ การงานของครูจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของครู ครูทำงานด้วยความสุข ครูทำงานด้วยการให้คุณค่าของมัน การเงินของครูมันเข้าหลั่งไหลหลั่งไหลเข้ามาโดยอัตโนมัติเองนะคะ ให้คำถามกับตัวเองหรือยังนะคะ ภายในสองปีข้างหน้า คุณจะมองเห็นการพัฒนาชีวิตของคุณด้านไหนบ้าง ใช่ ลองถามหน่อย ลองถามตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่มีคำถามให้กับตัวเอง มันจะไม่เกิดการกระตุ้นในการลงมือทำ